ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม Bird Basic นะฮะก็ <laughs> ไม่ได้ลงนานนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในปีนี้นะครับทุกๆปีไม่ ทุกๆปีตลอดไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะคราวนี้เราจะมีจุดหนึ่งที่มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับถามมาว่า อาจารย์ครับเวลาผมเล่นเบสแล้วจะเปลี่ยนสายมือขวามันชอบติดกัน ติดสายมีวิธีแก้ไหมนะครับผมก็เลยมาแนะนำนะครับว่าตอนที่ผมเล่นผมโดนกำหนดยังไงนะครับตอนที่ผมฝึกใหม่ๆผมก็เคยมีปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับ อันแรกเลย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่านิ้วทั้งหมดเนี่ยมีนิ้วไหนที่มันยาวที่สุด อ่ะ ก็คือนิ้วกลาง อ่ะ นิ้ว IM อ่ะนิ้วกลางเนี่ยมันยาวสุดงั้นแล้วเวลาจะรวบสายเนี่ยผมจะชอบขึ้นนิ้วที่ยาวที่สุดถ้านิ้วที่สั้นที่สุดปุ๊บเนี่ย บางทีมันอาจจะกระโดดเนี่ย ใช่ไหม พวกผมจะขึ้นนิ้ว M ก่อนเลย IM นิ้วกลางนี่แหละครับ ฮะ เวลาเล่นเห็นไหมฮะ ฮะ เวลาเล่น วันนี้ฝัน ฮะ พอเสร็จปุ๊บ <coughs> ขอไปพอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราเริ่มรู้แล้วอ๋อนิ้วมันยาวกว่า คราวนี้เรามาดูการดีดเป็นแบบว่าดีดพักสายดีดนิ้วหนึ่ง ดีดสายหนึ่งแล้วก็มาพักที่ ให้รู้ว่าพักสายสองเพื่อให้รู้ว่าอะไรครับเพื่อให้รู้ว่าเสียงที่เราเล่นอยู่นั้นมันหมดแล้วมันสั้นลงหรือว่ายาวขึ้น ฮะ ประมาณนี้นะครับผมจะแนะนำประมาณนี้ นะ เห็นไหมฮะ แล้วเวลาเราเล่นเพลงปุ๊บก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน โดยการที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่น มีการ ตบ finger มัน ตบสายมันเห็นไหมฮะ นะผมจะใช้นิ้วกลางนำก่อน นี่ ถ้าขึ้นสายบนปุ๊บผมก็จะใช้นิ้วที่สั้น สั้นที่สุดเวลาลงผมใช้นิ้วที่ยาวที่สุดแต่เวลาขึ้นผมใช้นิ้วที่สั้นที่สุดเพราะว่ามันงอนิดเดียว นะ เวลาเล่น ประมาณนี้นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้อันนี้คลิปสั้นๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สอบถามมาเดี๋ยวผมจะไล่ตอบนะครับไล่ตอบเป็นคลิปไปนะครับก็คลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับในการแก้ปัญหานะครับสำหรับผมนะครับแต่เวลาแก้ปัญหาจริงๆปุ๊บอาจจะเจออาจารย์หลายๆท่านที่มาแนะนำนะครับเราก็แนะนำปุ๊บเราก็เอามาปรับปรุงใช้ในแบบสไตล์ของเรานะครับโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับ